ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งมาอนกัสอบเยอะแยะมากมายะหมดที่เราจะไม่ค่อยเกสับสนตรงนี้ต้องใช้คําว่าแล้วแต่อะไรแล้วแต่วาสนารอกแล้วแต่วาสนาคือแล้วแต่วัสนากแยธรรมธรรมมาดีนะมันก็จะไม่สับสนไม่หลังเลมุ่งแต่ทางเดียว ในปัญหาวสัสรคในระหว่างทางเยอะมากๆเยอะมากม,ากมากถ้าหากว่าบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยมันจะต้องมีจุดหักเหนะจุดใดจุดหนึ่งจุดไดนะตัวนี้เองที่ที่เราจะต้องเพียรพยายามมุ่งม,มั่นแต่แรกเลยอธิษฐานจิตดเลยเลยมาอธิษฐานจิตด้วยนะแต่ต้นแรกๆในสมัยปฏิบัติค่าข้าพเจ้าปฏิบัติในวิธีนี้จะรู้หรือไม่รู้ ไม่เป็นไรแต่ขออยาให้ข้าพเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิขอให้เป็นสัมาทิฏฐิไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็าตามอธิษฐานไปแค่นี้หละแ,แล้วก็มุ่งมัน่นแล้วก็มุ่งม,มั่นว่าทางไหนที่จะเปิดเผียรไปจากสมาทิฏฐิแต่จำมาให้มั่นเลยว่าสมาทิทิคืออะไรใช่ไหมทีไ่ได้กล่าวว่าทุกครั้งสมาทิทฐิเดฟนิชชันของมันก็คือหนึ่งให้รู้ว่าชีวิตนี้เป็นที่ตั้งของทุกไม่ใช่เป็นที่ตั้งของตน เป็นับของตัวเป็นที่ิป็ับของเราสองทุกนี้ต้องมีเหตุที่ไปที่มาทุกไม่ได้เกิดโดยบังเอิญสามทุกนี้ดับได้หรือไม่ได้ดับได้สี่ให้ค้นหาวิธีนี่คือ definition ของคำว่าสมาธิให้จำจุดนี้ให้มันคงแล้วมันจะไม่ค่อยเผลอศาสดาอาจารย์นุ่งไหนมาอธิบายอย่างไรถ้าไม่ลงล็อกทั้งสีข้อเนี่ย แล้วก็ท่านยังไม่เป็นทั้งสี่ข้อท่านอธิบายได้อย่างลึกซึ้งมาโหราณแต่ว่าท่านยังไม่เป็นเนี่ยก็ยังไม่ใช่ต้องรู้แจ้งรู้จริงแต่บางคนอาจจะเป็นแต่ว่าอธิบายไม่เป็นตรงนั้นน่าเชื่อถือมากกว่าเพราะเวลามันเป็นเนี่ยเรู้ออกว่าเป็นเป็นจริงแต่ถ้าหากว่าอธิบายดังหยดเยิ้มหยดเย้ยลึกซึ้งแต่ถ้ามันไม่เป็นเลยก็รู้เพราะอาการเป็นเนี่ยมันรู้โดยโดยสสญชาตทาณโดยมโน โดยมนธรรมทำนะมันทุกคนมีอยู่โดยสามัญโดยสามัญสำร็จมันมีอยู่แม้แต่สุนัขเนี่ยเราจะรู้เลยดูหนมันรักเราเลยมันชังเราใช่ไหมสุนัขมันก็รู้ว่าใครรักมันใครชังมันมันก็ยังรู้เลยพมได้เรื่องเหล่านี้จึงไม่ยากต่อการรูเพราะโดยโดยสามัญสำรึกมันจะรู้อะไรชัดเจนนะทั้นนั้นเองเราจึงต้องเชื่อมั่นในตัวรู้ตัวนี้อย่างมั่นคงถ้าไม่เชื่อมั่นอย่างมั่นคงแล้วนะ มันจะต้องมีอันต้องค่อยเป๋สับสนในช่วงเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งในขณะเดียวกันเราจะให้มันให้มันตรงทางในขณะที่เราเดินทางเนี่ยเราต้องไม่วกแวกไปสิ่งข้างทางแล้วมุ่งมันมุ่งมันทําสิ่งที่เป็นกุศลเพราะฉะนัะ้นตบกุศลส,ส,สูบไปสัปดาห์หนึ่งพยายามละในสิ่งที่จะทําให้เดือดร้อนในภายหลังคนส่วนใหญ่นั้น พยายามจะทํา <si> ดียอยามจะทําบุญแต่ไม่ละบาปใช่ไหมพยายามที่จะทาปฏิบัติเยอะเกินเนี่ยแต่กลับไปบ้านเป็นคนใหม่ฮะก็ไปทําบาปต่อพอบาปเต็มที่เดี๋อดร้อนกลับมาทําบุญใหม่แต่ผมวงพ่เห็นว่าเมื่อกี้คุณไม่ต้องไปทําบุญหรอกเพียงแต่คุณละบาปก็เป็นบุญแล้วแล้วอยู่ที่บ้านเราทําบุญได้ไหม เพนเดละ่อะไรล่าสิงที่เราไม่มปรัชานาคือล่ไตรลักษณ์คืออย่าเป็นไปกับไตรลักษณ์แต่ให้ศึกษาไตรลักษณ์ให้เฝ้าดูไตรลักษณ์ให้เฝ้าดูแล้วก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเป็นตัวไตรสิขาเปลี่ยนเป็นตัวไม่รู้ให้เป็นตัวรู้อยู่เสมอนี่แค่นี้ก็ทําบุญแล้วนะนั้นเองในจุดนี้เราต้องไม่ลังเล ต้องไม่นั่งเลเพราะว่ามันมีสิ่งอยู่ข้างทางเยอะแยะ,ยะที่จะชักจูงเราจะโดยวิธีใดก็ตามเพราะเดี๋ยวนี้มีสื่อมาสารพัดรูปแบบที่ใหให้เราจะต้องเขาเรียกที่พุทธเจ้าท่านเรีว,ว่าเอสสักวิมังโรกังจิตตังลายฉนันดทูปมังอันธก,กาเลนิสีทันตินัติสังโฆวิชานตัง บอกว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้มันอันตราการแหลมคมลึกซึ้งดุราชรดุดมันลวดลายมันมันงดงามมันนะดุราชรดุดนะแต่สิ่งเหล่านี้คนเขาเท่านั้นหมกอยู่แต่ผู้รู้หาม,มุกอยู่ไปนะถึงหมายความว่าลงไลกับสิ่งเหล่านี้คือคนเขาแต่คนที่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันจะไม่ลงไลกับสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นอันตรายของโลกนี้คือความวิจิตรการของวัตถุยิ่งสมัยครั้งพุทธกาลก็ไม่วิจิตรอย่างทุกวัน,นีใช่ไหมการบรรลุธรรมจึงไม่ยากนี่แต่บางทุกวันนี่การบรรลุธรรมยากเพราะความวิจิตรของวัตถุใช่ไหมเครื่องนี้มันไม่สวยต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่เครื่องนี้มันไม่ไฮเทคต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่แพงเท่าไรช่างมันใช่ไหมนี่คือความแหลมคมของวัตถุ รถคันนี้พอขี่ได้แต่อยากจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นนี้มันเท่าที่ใช้ได้แต่ว่ามันจบร,รุ่นอย่างเงี้ยนั่นเขาเรียกมันยังมันยังไม่มีโทษอะไรเลยแต่ว่าเราใช้ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ถูกกิเลสแล้วนะั้นนีงอันนี้คือความแรงของควาทที่ยากที่เราจะทนต่อมน,นได้ฉะนั้นเขาว่าความอดทนเนี่ยมันมีอยู่สี่สถานหนึ่งอดทนต่อทุกเคยนะ หมายความว่าเร pues nah. ียนทำการทำงานในการทำงานผู iros, م, s <S ้บร yeah. ิหารสองคนทนต่อผู้บรทนารเจอความหิวหนึ่งผู้บรทนารต่อความเจ็บป่วยสองผู้บรทนารจัดการหิวสามผู้บริหารจัดการตัดกรรมทำงานสี่ผู้บริหาต่อการดูถูกเสียสีและเยียวยาถ้าใครทนได้อันที่สี่ที่สําคัญอันที่หนึ่งสองสามเนี่ย มันมีความจําเป็นใช่ไหมเจ็บป่วยก็ต้อง,ต,องต้องจาเป็นต้องทนอนะมันมีทางเลือกหิวบางครั้งมันไม่ได้อาหารทันทีก็ต้องทนเวลาทําการทํางานมันก็ต้องการแดดถนก็ต้องทนความจาเป็นแต่การเสียสีการดูถูกดูหมิ่นการดีทากันว่าร้ายกันคอนแคค่กิจการคำพูดของคนอื่นเนี่ยถ้าใครอดทนได้ตรงนั้นนะสำคัญ อดทนต่อการสี่ยงยั่วยุรุมเรา้าล้อลวมทั้งหลายเนี่ยนเนี่ยความอดทนนี้ท่านว่าคืออดทนต่อมานะอดทนต่อมาและที่ดามานดันั้นเองเราก็จะต้องที่ส่วนมาไม่แค่คันติประังตระวัติเราส่วนมายาวในเรื่องของขันติเพราะนั้นคาถาบทนี้น่าจะไปท่องจำโยพนภิคนนะูนะดังนั้นเองก็ ไปยิ่งคือความอดทนมากเท่าไรสมาธิเป็นไงยิ่งสูงเพราะสมาธิมาเริ่มต้นที่ความอดทนขันติโสราจาัตที่กล่าวไปวันก่อนขันติโสราจาัเป็นต้นทางของสมาธิเพราะนั้นคนนั่งทนได้เป็นหลายๆชมมั่วโมงนั่นหมายคนาม้่มีความอดทนและเขาก็จะได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมาธิถ้าไม่มีความอดทนสมาธิก็เกิดไม่ได้นั้นเวลาเราทํางาน แต่ที่ได้กล่าวมาวันก่อนนั่นอีกว่าพุทธเจ้าอิจนะมาด้วยการอดทนอย่างมีอะไรอดทนอย่างมีอะไรอย่างมีปัญญานั่นคือปีมยวยผมต้องใช้ปัญญา,าถ้าหากว่าเราอดทนแบบขาดปัญญาเกิดอะไรขึ้นเกิดความเก็บกดได้กดดัน<ด><ด> และความความอดทน่านั้นจะเปลี่ยนเป็นมานณทิทิแต่เปลี่ยนเป็นอัตตาโดดตนที่จะสร้างสมพลังและกลายเป็นโทสัในที่สุดคดทนเหล่านั้นอันตรายเพราะไม่มีเพราะฉะนั้นมวยผมมันหมายถึงมีมวยมันถึงน้ําใช่ไหมต้องมีน้ำเพื่อมาดับไฟเพราะตัวขันติมันมันถึงไฟตัวปัญญาหมายถึงน้ําตัวขันติมันถึงเกิดตัวปัญญาหมายถึงดักเห็นไหมเอาไปมามันจะไปม้วนสู่สองตัว เพราะนั้นถ้าที่ไหนมีเกิดที่นั้นก็ต้องมีดับก็ะสม่ดุลกันเพราะนั้นตัวแม่ธรณีนั้นเป็นสัญญษณของการเกิดและการดับของกิเลสเพราะฉะนั้นจึงต้องมีสมาธิและปัญญาตัวแม่ธรณีคือตัวสมาธิตัวมวยผมคือปัญญาเ<ะ>พราะนั้นอดทนก็อดทนอย่างมีปัญญานะนนเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเรานักนานๆอดทน ืนอนนานของทนแต่คนที่ว่าไม่ให้เกิดลักษณะเก็บกดหรือมานะทิฐีหรือโทสะเนี่ยแค่ไหนความจากัดมันอันนี้คือประเด็นที่ต้องถามเพราะมันเป็นประเด็นที่เราพูดกันไปก่อนแล้วแต่ว่าทพทาะความจําว่าขั้นกีความอดทนนั้นจะไม่เปลี่ยนเป็น ไม่เป็นเป็นความกดเก็บกดหรือกดกัรนกดดันจนเป็นที่ถี่มานะทหรือจนเป็นโทรศัพเนี่ยแค่ไหนถึงจะถึงจะว่าพอดีที่จะไม่เป็นเป็นตัวนั้นนะเป็นประเด็นถามต่อไปใครตอบใครไหนคือความทนนั้นคือพอทนได้ โดยที่ไม่ถูกแปรสาภาพความทุกข์เป็นไปสู่จิตมันจะกัดแค่กายนั่นคือเรียกว่าทุที่ถูกต้องแต่เมื่อใดที่ความาทุกข์เหล่านั้นมันเกินทนนะมันเกินทนหมายความมันต้องแปลไปสู่จิตละตัวนั้นเป็นสมุทยัยต้องแก้ไขทันทีนะต้องแก้ไข ตรงนั้นเราจะาต้องใช้ปัญญาถ้าไม่ใช้ปัญญาก็จะไม่สามารถสกัดตัวกข์ที่ลดไปจากกายได้ดังน,นั้นเราจะไปต้องใช้ตัวรู้ที่ว่าเมื่อกี้เราต้องใช้ตัวรู้ว่าตัวเยยบหรือหนักเบาก็ดีมันก็จะต้องรู้จักทน,นเบาเกินไปก็ต้องทนหนักเกินไปก็ต้องทนแต่ถ้าหนักเบาสมดุลกันปั๊บ มันก็จะเป็นพอทนได้แต่ก็เป็นความพอดีแล้วก็กันไปนตามรู้กันหนักเบาที่ต่อนึ่ชัดเจนอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นองค์ของไตรสิขานะน,นัานเองสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าคนไม่เข้าใจก็ไม่เห็นว่ามันจะสำคัญหรือจําเป็นตรงไหน,นแต่คนเข้าใจเห็นว่ามีความสาคัญมากและจําเป็นมากเพราะอะไร ราะชีวิตมนุษย์มันไม่ได้เกิดมาได้ง่ายๆถ้าเราจะมัวใช้ชีวิตน,นี้เป็นทุกข์ทั้งกายทั้งจิตยนตลอดไปการเกิดปเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามีประโยชน์ไหมไม่เป็นประโยชน์แถมจะสร้างสังสมกองทุกข์ไว้ที่จะเป็นเป็นไว้ได้เกิดในอาวุธกงอีกมากมายถ้าเราไม่มีการฝึกฝนอย่างนี้นะเพราะไม่รู้ว่าเราเกิดที่รวดับต้องไปเกิดอีกด้วยอำนาะจของตันหาวประธานเนี่ยเราจะเกิดไปเป็น เอาไปยังสั้นสางานสักเท่าไหร่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็ตั้งใจทำให้ต่อเนื่องทำให้ถูกต้องและตรวจสอบอันไหนมันผิดพลาดตรงไหนเราไม่ได้ทำเพียงจะเป็นให้สบายไปชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นหรือจากนั้นจะอย่างไรช่างมันไม่พอเราจะต้องสบายทางกายทั้งใจี่สัมผัสได้จริงๆแต่ ความว่าสบายตัวใจคคือสบายพอทนได้ท um ุกก็พอทนได้สบายก็พอทนได้อย่าให้สบายเกินไปถ้าสบายมากเกินไปไปเกิดเป็นอะไรเป็นเทวดาถ้าสงบมากเกินไปมันเกิดเป็นเป็นพรหมถ้าทุกมากเกินไปมันเกิดเป็นอาวียานูถ้าสุขก็พอทนได้ทุกก็พอทนได้ไม่เกินตรงนี้เป็นอริยะนะอริยภู นั่นเองเราศึกษาเพื่อให้อ่ภคุณใจว่าไงในวายุชนจังหวัดสูงไปนอก็แต่ทีมันเป็นการต่อเนื่อที่หลข้อว่าถ้าวันนึงเราเจ็บป่วยในทางร่างกายไม่สามารถที่จะเหมือนไปับเามานได้แต่มีความรู้สึกตัวเราจะทำให้มันถึงไปสงาะก็สามารถบรรลุทาบนเตียงได้เลยแบบคุณกระพุนนะชาวคนนุ่งนะบรรลุบรรลุทาบนเตียง ได้โดยการใช้ตามรู้ไปเรื่อยเพราะนั้นในสถานการณ์อย่างนั้นอาจจะไปรูทำเรด้ไวเพราะเราไม่มีทางเลือกจะทุ่มเทจะได้เต็มที่เลยเพราะนั้นรีบป่วยไว้่จะได้ไปดูทำไม่เอาเลลงทุนหน่อยนะก็เอาว่าสถานการณ์เอาสถานการณ์พลิกที่ใช้ใจก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแต่โอกาสอย่างนั้นมันต้องเกิดขึ้นใช่ไหม ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามอย่าว่าต้องเจ็บป่วยไม่เกิดอุบิเหตุอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ตายนะมันก็อยู่ในภาวะที่เราไม่สะดวกใะในระดับใดระดับหนึ่งดังนั้นเราจึงต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทแต่เมื่อมันมีวิบากกรรมที่ต้องปัะดัดให้เราต้องประมาทก็ต้องยอม,ร,ม,มรับว่าวิบากกรรมตรงนี้มาถึงแล้วนะทั้งที่เราไม่าระวังเต็มที่แล้วนะ มันก็เกิดขึ้นอยู่ได้อันนี้ก็ต้องยอมรับคามจริงว่ามันเป็นวิบาก็ขาต้องำใจนะเราได้ชชชเชาดชัยเชดเชยกันนะทีนี้ต่อมาถ้าเราเห็นความสําคัญเรื่องของไตรลักษณ์และไตรสีขาชัดๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเข้าใจธรรมะได้ตามลำดับในที่การปฏิเยนคือรู้นะรูปนามเพื่อที่จะไม่ให้สําคัญผิดว่า รูปนามนี่เป็นเราเป็นเขาเป็นคนนั้นคนนี้เพราะได้สําสคัญผิดว่าเป็นดาวเป็นเขาเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของนามวมรูปหรือเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาได้ละเมื่อไหร่มีนามวรูปวิชาก็เกิดตัณหาก็เกิดวัฏฏานก็เกิดแต่เมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้ความทุกข์เปลี่ยนมาเป็นนาม,มารูปให้มันอยู่แค่รูปนามอวิชชาตัณหาประธานก็ไม่มีที่ตั้งทุกข์ก็เกิดไม่ได้ วีการที่จะไปทําเรื่องนี้ให้มันจริงจังให้มันเป็นจริงเนี่ยให้รู้แจ้งรู้จริงเนี่ยมันก็ต้องมีกติกาหลายอย่างที่จะอย่างน้อยย่อยอๆสักสี่อย่างแล้วกันหนึ่งจะต้องมีการสํารวมอินียตามสมุนไกายใจนะไม่ให้มันยืดยาวไม่ให้มันออกนอกเนื้อน,นอกตัวไปไกลเกินไปใช้คว่าอินทรีย์สังรวม ต้องระวังอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรกเลยสองในความเป็นกฎกติกาใดๆที่เป็นเพื่อที่จะให้ตัวรู้นี้ได้อย่างต่อเนื่องเราต้องเคารพกฎกติกานั้นๆอาจจะเป็นศีลเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีเป็นฎกฎกติกาอะไรต่งงางๆก็ตามที่บัญญัติขึ้นที่เป็นเพื่อที่ให้ ให้ดำรง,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 งอยู่ในตัวรู้ได้อย่างต่อเนื่องเราต้องเคารพในกฎกติกานะตามภาษาทิจตวาสังรวมในพระปฏิโมยอันแรกในสังรวมอกสีอันที่สามอันที่สามปัจจะสนิสิตศีลให้พิจารณาปัจจยัยศี ก่อนใช้สอยปัจจัยสีมีอะไรบ้าง<ม>อาหารเครื่องหม,มที่ยอ,อยู่อาศัยยารักษาโรคท่านให้พิจารณาก่อนใช้กี่ครั้งสามครั้งครั้งแรกให้พิจารณาว่ามันคือรูปก,กับดามนะมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา ิ่งที่กระทบเราเอาหารก็เป็นรูปนามอันหนึ่งกาลังกระทบกับรูปนามอันหนึ่งแล้วเกิดปฏิกิริยาอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะอันที่สองเสื้อผ้าที่เราใส่นี่มันเป็นอย่างรูปนามนะรูปนามอันนี้มันจะทําให้รูปนามอันนี้ให้เกิดความไม่น่าอายไม่น่าดังเกียดไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับไม่ให้เป็นเ,นเพื่อถูงแต่งแต่ให้เป็นไปนเพื่อการบาบัด ทุกขอ้อเนออันเกิดจากเหลืออยู่โรนแดดและใสคานเท่านั้นให้พิจารณาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามพิจารณาก่อนที่จะใช้พิจารณาขณะใช้แต่หลังใช้แล้วก็ต้องพิจารณาอันนี้กติกาอันที่สามยากไหมูอยากแค่ครั้งเดียวนี่ก็จะไม่ได้ทอบอยู่แล้วนะเดี๋ยนี่ว่าได้สามครั้งเลยนะย อธิการที่สชาคัรินาชาคริยา,า,ายุโยกภาษาหลักเขานะคือชอบทำความเพียรเป็นชีวิตจีแจ่อื่นตอนนี้มันชอบทำอะไรอย่างก็ยังยากอยู่ใช่ไหมยังเขาๆออกๆซู่ๆอยๆอยู่ใช่ไหมชาคัริยาุโยกประกอบการตื่นอยู่เป็นประจำ อนนโยคะแปลว่าประกอบชาคาริยะแปลว่าตึนประกอบการต่นอยู่เป็นประจำนั่นคือชอบทําความเพียรเป็นชีวิตความเพียรนี่คือชีวิตจะทําการทํางานอะไรก็ได้นะฉันกทำลังทำอะไรความเพียรแต่สถานการณ์จริงเว้ยมึงไม่น่ากูใช้กูเยอะเลยาง,งานถักขนาดนี้จะอาเงินมาถมาให้กูเมื่อไหรจะบวว่นเมื่อไหรจะถึงวันอยู่จะดีฉันจะได้พักเอาไปนู่นเลยนะ มันก็เลยไม่กลายเป็นความเพียรมันกลายเป็นภาระากลายเป็นหมุนนรกไปเลยเนหะ็นไหมอันนี้คือสิ่งที่มันตำบาเพราะฉะนั้นกติกาสีข้อดูเหมือนสั้นๆแต่โ่าม,มันครอบคลุมทั้งวัฏจักรเลยนะแต่เอาแค่สีข้อเนี่ยหนึ่งระหว่างสังวรในสีมโมงสองคารพกติก <c> า <oughs> และเบียบนที้ที่เป็นสีทั้งหลายสามพิจารณา สิ่งที่เราอาศัยอยู่ทั้ง4ประการ4ีให้ขยันรู้น,นังดีกว่านะเพราะประกอบความเพียรรู้จะเป็นรูแปแบบไปนะถ้าขยาันรู้เนี่ยมันได้ทุกรูปแบบไม่ไม่จะเป็นว่าจะเพียรหรือไม่เพียรแต่ขยันรู้เพียรรู้เรื่อยๆนะมากน้อยก็ขอให้ทำถ้าในสีประการนี้ทาได,ได้ก็สมบูรณ ไม่สมบูรณ์ก็ตามเปอร์เซ็นที่เราเรารู้ถ้าเรามีใจอยู่ทําอยู่เนี่ยมันก็จะเดินไปเรื่อยส่วนเปอร์เซ็นมันจะเต็มไปเดยเรื่องของมันอย่างเดี๋ยวว่าเราไม่ <c oughs> ไม่ถอยนะอย่าเดี๋ยวไม่ถอยแล้วก็ในช่วงระหว่างกลางในการเดินทางเนี่ยเราต้องไม่ไว้ใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างมากเกินไปพร้อมที่เป็นอันตรายกับเราได้เสมอ สิ่งรอลต่างๆไม่ว,ว่าที่เป็นวัตถุนิยมธรรมะน,นี้จิตตนิยมก็ตามที่มาเข้ามาผ่านมาในนี้ฉะนั้นยิ่งปัจจุบันนึงก็ยิ่งมีสิ่งที่สามารถดึงดูดเราชักนาเราไปทางผิดมากมายไม่ว่าทางโลกทางธรรมนะทางธรรมนึกถ้ามันทายังไม่ถึงที่สุดนะมันก็สามารถรอรอเราไปได้ที่เราทานของมนนะันพระพุทธเจ้าบางครั้งท่านทักเลยนะ ดูก่อนมารผู้มีบาปเรารู้จักเจ้าแล้วเจ้ามาทรงมาล่อเราเองถึงขนาดถึงพระเจ้านะ้ำมันเพื่อยังก็ทนมันยังไม่เว้นะในการที่จะดอกล่อแต่พระเจ้าท่านรู้จัก้วท่านก็ชีนะ้หน้าดูก่อนมารผู้มีบาปเธอ,อยังมาล่อเราฉันรู้จักเจ้าแล้วพเพะฉะนั้นมนันก็จะมาในรูปแบบต่างๆทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่แสวงจริงรา้วจะรู้ยากบางทิมันมาในรูปแบบที่บางครั้งเนี่ย มันเนี่ยปลอมตัวเป็นพระพุทธเจ้ามาเลยเนี่ยท่านนี่ที่ยังไม่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ต้อง,ง,งกุ้มรู้กราบพระพุทธเจ้ามาแล้วที่ไหนได้มันแปลงตัวมามันก็รอร้อบใจได้แคล้งพระอย่างเงี้ยจนดะะนั้นเองก็เรามีทางเดียวคือต้องบำเพ็ญตัวรู้คือตัวปัญญาเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราค่อยรู้จักว่าอะไรเป็นพุทธอะไรเป็นมนันอะไรเป็นตัวจริงอะไรเป็นตัวปลอม มันก็จะความรู้ชนิดแต่เป็นความรู้แท้แความรู้จริงคําสอนน่ยเป็นคำสอนที่แท้คำั้นซอนที่เทียมอะไรเนี่ยมันก็จะค่อยๆอย,อยแยกแยกค่อยคัดเลือกไปเรื่อยๆแล้วก็มุมมันในเส้นทางอย่างจริงจังตั้งใจและอดทนคือเราอย่าไปอ้างว่าเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเราเป็นเพศทอ่อนแอเราเป็นเพศไม่เกี่ยวกันเกี่ยวที่จีใจเนี่ยมันมีพลังเหมือนกันนะมันไม่เกี่ยวกับเพศกับวัย ่พลังของจิตความมุ่งมั่นเนี่ยบางทีผู้หญิงอาจจะต้องเข้มแข็งกว่ผู้ชายนะแต่ว่าเราไปถูกสมมุติมันครอบงนาะว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอทําได้แค่นีน้เทนะ่านั้นแต่บางครั้งมันก็มีข้อจํากัดน,นะอย่างอย่างหลพ่อเนี่ยในวัดหลวงพ่อจะไปนอนมุมไหนก็ไม่มีใครไม่รู้สิวิจารขมวนอะไรในชะ่ไแต่จะยงผหญิงเป็ไง แต่จะออกนอนนอกห้องก็ยังระบ,บาดใจอยู่แล้วนะนี่คือข้อจํากัดในเรื่องของเพศของวัยนะเวลาฝนตกมานะเนี่ยหลวงพ่อก็ตักน้ำฝนตอ่ตอน้ำตอ่ตอไปต่อนไปเรื่อยๆไม่หยุดก็หยุดแต่ผู้หญิงพอฝนพับยังไม่ทันตกหลบเขาหลบก,ก่อนเราอย่างเงี้ยอันนี้คืออุัตานหตนนี้เข้มข้นอยู่ฝนพปแป๊ะเปแป๊ะยังไม่ทันนี่เลยบนะางทีมันหลอกเราเป็นหลบลมเฉยเลยมันไม่ตกเฉยเลยฝนนะก็มีหลายครั้ง นั้นบางทีความที่ที่ขาดหวาดกลัวที่เราสั่งสมมาเรื่องประทานของเราเนี่ยมันแก้ยากเหมือนกันเท่าเราลองดูนะทุกอย่างมันต้องลองดูเพราะโดยการที่มาบวชอยู่กับวัดอยู่กับพระอยู่กับป่าไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานั้นในช่วงที่เรามาพาญาติยโยพาพระไปสมัยก่อนๆนะครับนอนตามป่าตามเขาเราไปค่ายกันนี่นะสามสิบสี่สี่คน ทำปาตามเขาก็ทําให้ผู้หญิงมีความอล้าหารความกล้าเต็มตันแต่เราก็ไม่ประมาทนะท้องไม่ประมาทเพียงีเร่องว่าต้องฝึกความกล้าหาญเพื่อปวดเพื่องปดทานบางตัวอย่างปีนี้ไมชีไมชีพึ่งมาบดด้วยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทดสอบหลายขนาดนึง่งข้าไปปล่อยป่าว่างปาไปเดินป่าเองว่างอะไร้องจชือ่อเดานะ้ออันสานี่นะ อันนั้นเองแต่คนที่อ่อนแอก็ไปอยู่กับหลวงพ่อยากันนะไม่ชีที่ไปอยู่กับหลวงพ่อเยอะแต่ว่าไม่ทอดสักคนน,นั้นหนีไปก่อนไม่ผ่านบททดสอบแต่ต้องการให้เข้มแข็งนั่นเอง,องการให้เข้มแข็งเมื่อจิตใจเข้มแข็งแข็งแต่เราก็ไม่ประมาทเกิดอันตรายอันใดหนึ่งเราต้องการฝึกให้เข้มแข็งแต่ก็ไม่ประมาทให้เกิดอันตรายมี่ข้อแม่มันนะอันนั้นเองเพื่ออะไรเพื่อปลปลือ้อุปทาน บางตัวที่เราก็อปีไปใช้ยครอบน้องเราอยู่ก็อยากจะให้ศึกษาเจริญสติในมิตินี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีอะไรต้องชุดกระชากรากถูออกจากเส้นทางสะก่อนที่จะถึงเป้าหมายนั้นก็สมคผรเวลานําประกมุทนาสายุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลายเี่ยต้องการศึกษาเรียนรู้ทำให้สมบูรณ์ในแง่ของไตร สิขาในความพยายามของเราทำให้ได้อย่างต่อเนื่องโดยท้่มีบริษัทปัญหาอะไรมาขวางกันให้รู้ผู้ปร่งถึงปลายทางโดยการคนทุนท่านคือ